สวัสดีค่ะน้องๆทุกท่าน อาจารย์ชื่อดรสอนสุทธิคุณโอรันรักษ์นะคะ อาจารย์ชื่อเล่นว่าอาจารย์น้ำพึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการเงินและการลงทุน คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้อาจารย์จะมาพูดคำว่า Social Banking น้องๆรู้จักคำว่า Social Banking ไหมคะ แน่นอนแต่อาจารย์คิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะรู้จักคำว่า Social Media ค่ะ เมื่อ Social Media เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน นั่นเท่ากับว่า Social Media ได้มีข้อมูลจำนวนมหาศาลของประชาชนทั้งประเทศเอาไว้ แล้วก็เป็นช่องทางในการทำโอกาสให้สถาบันการเงินเข้ามาทำธุรกิจกับโซเชียลมีเดียรวมกันเป็น Social Banking อย่างที่เราเคยรู้จักกันหรือเห็นกันในโฆษณาทั่วไป น้องๆรู้จัก Line BK ไหมคะ Line BK เป็นการรวมตัวกันระหว่างแอปพลิเคชัน Line แล้วก็ธนาคารกสิกรไทย ซึ่งให้บริการกลุ่มลูกค้าทั่วไป ไม่เฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนเท่านั้นนะคะ ยังให้บริการกลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าถึงธนาคารได้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ใช้แอปพลิเคชัน Line ก็สามารถที่จะกู้เงิน ยืมเงิน และเปิดบัญชีธนาคารได้โดยผ่าน Line BK ซึ่ง Social Banking นะคะก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือ Social Banking ที่ผูกกับสถาบันการเงิน ซึ่งที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างไปแล้วก็คือ Line BK กับอีกอันหนึ่งที่เป็น Social Banking ที่ใช้แพลตฟอร์มของตัวเองอย่างเช่น Facebook ที่เรารู้จักกันในชื่อ Libra นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆจะสังเกตเห็นว่าโซเชียลมีเดียได้เข้ามาอำนวยความสะดวกมากมายให้กับกลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าถึงธนาคารได้ ทราบไหมคะว่าเขาประมวลข้อมูลมาจากไหน เขาประมวลโดยใช้ข้อมูลจากปัญญาประดิษฐ์ เป็นการประมวลข้อมูล Big Data ที่มีอยู่จำนวนมหาศาล สามารถเข้าถึงลูกค้าทุกคน สามารถรู้ได้ว่าวันนี้คุณใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร คุณมีการใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ซึ่งข้อมูลจำนวนมหาศาลนี้ค่ะ จะไปตกอยู่กับแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียและส่งต่อไปถึงสถาบันการเงิน ข้อดีก็คือสามารถทำให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงสถาบันการเงินได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่มีสลิปเงินเดือนหรือทำงานประจำเท่านั้น แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมคะ ข้อมูลที่เคยเป็นความลับ ข้อมูลที่เคยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหลายก็จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะฉะนั้น Social Banking มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ลองถามใจท่านดูค่ะ น้องๆ ลองถามใจตัวเองดูว่าถ้าวันหนึ่งเราจะต้องตัดสินใจใช้ Social Banking เราพร้อมหรือไม่ที่จะให้เขารู้ข้อมูลทุกอย่างของเราสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีคำศัพท์ดีๆ มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนมีข้อมูลหรือคำศัพท์ใดที่เกี่ยวข้องกับการเงินต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิป YouTube นี้ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ